สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ที่จะใช้ทำนายในเรื่องของดาวพระพฤหัสนะครับที่กำลังจะย้ายเรือนชะตานะครับจากราศีพิจิกนะครับไปสู่ราศีธนูนะครับว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างในแต่ลัคนาราศีกันนะครับ ดาวพระพฤหัสนี้นะครับผมขอเกริ่นในเรื่องของดาวพระพฤหัสก่อนนะครับว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวศุภเคราะห์นะครับ เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาในแต่ละบุคคลนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับดาวพระพฤหัสนี้นะครับจะโคจร ในแต่ละช่องในแต่ละราศีเนี่ยนะครับก็จะใช้ระยะเวลาโคจรประมาณ1ปีเต็มเลยนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พระพฤหัสเดินโคจรในช่องใดก็ไม่ถึง1ปีนะครับเดินไปเดินมาอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้ว่ามีผลกระทบทั้งดีทั้งร้ายให้กับบุคคลต่างๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรในราศีพิจิกนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับแต่เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงวันที่ 30 ตุลาคมปี 62 นี้นะครับจนถึงวันที่ 16 มีนาคมดาวพระพฤหัสจะโคจรเข้าไปสู่ราศีธนูนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับเกษตรบดีมีความหมายไปในทางที่ว่ามั่นคงนะครับมีในความหมายไปในทางที่ว่า อุดมสมบูรณ์นะครับพอเพียงพอใช้พอดีนะครับแต่ดาวพระพฤหัสถึงแม้จะเป็นดาวทางด้านทางสุภเคราะห์เดินไปที่ไหนก็ตามนะครับจะไปช่วยในลัคนาราศีจะไปช่วยในเรื่องราวต่างๆของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับก็จริงอยู่นะครับแต่บางครั้งเนี่ยดวงของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะครับดาวพระพฤหัสเดิมทีแล้วอาจ จะมาจากตำแหน่งที่ ให้โทษก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะมีผลกระทบในเรื่องใด อย่างไรนะครับให้กับหลายๆบุคคลนี่นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
ลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงวันที่30ตุลาคมนี้นะครับปี62นะครับจนถึงวันที่16มีนาคมปี63นะครับ ดาวพระพฤหัสนะครับจะโคจรย้ายเรือนนะครับเข้าไปสู่ในเรือนอรินะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เมื่อพระพฤหัสโคจรเข้ามาในเรือนอรินี้นะครับก็จะไปพบกับพระเสาร์นะครับซึ่งโคจรอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนากรกฎอยู่แล้วนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับก็ โคจรไปที่ใดเนี่ยนะครับก็มักจะให้ผลในทางลบนะครับกับในเรือนนั้นนะครับ อย่างเช่นดาวพระเสาร์นะครับที่โคจรเข้าไปในเรือนอรินะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ก็ให้ผลในแง่ลบเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านที่ดินนะครับเรื่องรถอะไรต่างๆนะครับยังคงสร้างความทุกข์ความตึงเครียดมาอยู่บ้างนะครับเพราะว่ามันไปตกในเรือนอริอาจจะไม่ได้ตึงเครียดทุกข์มากนักนะครับแต่ก็มีผลกระทบนะครับเข้ามาในส่วนนั้นนะครับเมื่อพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรย้ายเรือนเข้าไปร่วมนะครับในภพอรินะครับก็จะทำให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับของชาวลัคนากรกฎที่มีมานะครับในเรื่องของบ้านรถที่ดินอะไรแนวๆนี้เนี่ยนะครับจะได้รับการชี้แนะแนวทางนะครับหรือว่ามีช่องทางดีๆเพิ่มเข้ามานะครับ หลายๆคนนะครับที่มีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรก็ได้นะครับในเรื่องนี้นะครับ ร่วมเข้ามาว่า มาวุ่นวายหน่อยนะครับบุตรมาวุ่นวายในเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับเมื่อพระพฤหัสเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะหนุนดวงหนุนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของบ้านรถที่ดินนะครับให้กับตัวชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเป็นไปในทางที่ถูกต้องนะครับถูกต้องตามแบบดาวพระพฤหัสนะครับซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับดวงใหญ่นะครับโคจรมาตำแหน่งนี้นะครับได้ตำแหน่งของเกษตรบดีนะครับนั่นก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ ที่มีเรื่องวิวาทกันนะครับในเรื่องบ้านรถที่ดินอะไร ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็พอพระหัสยกขึ้นมาปุ๊บก็กลายเป็นว่ามีคนมาคอยชี้ถูกชี้ผิดให้นะครับมีช่องทางมีแนวทางดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็คือให้คุณกับดวงชะตานั่นเองนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเมื่อโคจรมาร่วมกับดาวพระเสาร์ก็จัดว่าได้ตำแหน่งของดาวคู่ศัตรูนะครับแต่ว่าดาวคู่ศัตรูคู่นี้นะครับดันไปตกในภพอรินะครับก็เลยทำให้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับค่อนข้างที่จะดูโล่งเลยนะครับเพราะว่าดาวคู่ศัตรูไปตกในภพเสียนะครับก็เลยทำให้ว่า หลายๆอย่างนะครับที่มันตึงเครียดมานะครับเริ่มดีขึ้นนะครับแถมพระฤหัสเสาร์นะครับยังโคจรไป ส่งผลกระทบในเรื่องเก่าๆนะครับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะครับปัญหาที่มันคาราคาซังนะครับก็น่าจะมีโอกาสดีๆนะครับหรือเมื่อมีเกณฑ์ดีๆที่จะทำให้ปัญหาเก่าๆต่างๆนั้นจบลงไปนะครับด้วย คำตัดสินนะครับก็ได้นะครับหรือว่าด้วยช่องทางแนวทางของดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความยุติธรรมนะครับเป็นดาวแห่งคุณธรรมนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดังนั้นแล้วนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆคนเลยนะครับที่มีปัญหาทางด้านนี้อยู่นะครับก็สบายใจได้เลยนะครับเมื่อดาวดวงนี้เข้าไปแล้วนะครับพระฤหัสเนี่ยนะครับเข้าไปในเรือนอริแล้วเนี่ยนะครับก็ปัญหาต่างๆก็น่าจะเบาบางลงนะครับมีทางแก้ไขเป็นไปในทางที่ถูกต้องนะครับให้กับดวงชะตานะครับ แถมดาวพระราหูนะครับซึ่งยังโคจรหลบมุมนะครับคอยอยู่เบื้องหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้แสดงความวุ่นวายนะครับยังไม่ได้แสดงปัญหายังไม่ได้ให้โทษนะครับกับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะครับ กลับกลายเป็นว่าให้มาเป็นให้คุณกับดวงชะตาซะมากกว่านะครับก็เลยทำให้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนะครับโคจรย้ายเรือนในครั้งนี้นะครับจะได้คุณกับดวงชะตาขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับดาวพระพฤหัสนะครับโคจรในภพพันธุเนี่ยนะครับก็จะมี ความหมายนะครับในเรื่องของครอบครัวนะครับในเรื่องของแม่นะครับในเรื่องของญาติฝ่ายแม่ญาติพี่น้องอะไรของเรานั่นเองนะครับ ด้วยนะครับก็ถ้าสมมุติว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับที่เรายังต้องดูแลนะครับ เกิดอยู่ในลัคนาราศีนี้นะครับก็เราก็อาจจะพาท่านไปดูแลสุขภาพนะครับเพื่อหาช่องทางดีๆนะครับหาจังหวะดีๆเพื่อแล้วจะได้รับการรักษาได้รับการดูแลได้รับการบำรุงอย่างถูกต้องถูกวิธีด้วยนะครับทำให้ว่าสุขภาพของ คนในบ้านของเราเนี่ยนะครับแม่มารดาของเราคุณยายคุณย่าอะไรเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะครับมีช่องทางดีๆขึ้นได้ยาที่ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นไปในลักษณะทางบวกให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ นั่นเองนะครับ อีกอย่างนะครับแม้ดาวคู่นี้นะครับที่โคจรเข้ามาจะให้ มุมมองในแง่บวกนะครับกับในดวงชะตาในบางเรื่องก็จริงนะครับแต่กว่าจะได้ ผลบวกผลดีของเขาเข้ามาเนี่ยนะครับยังไงก็ต้อง มีการสูญเสียออกไปบ้างนะครับอย่างเช่นว่าต้องมีรายจ่ายออกไปนะครับแล้วได้ชัยชนะเข้ามานะครับต้องมีการต่อสู้ดิ้นรนนิดหนึ่งนะครับถึงจะได้รับชัยชนะเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าจะมีผลกระทบไปในทางบวกแล้วเราจะไม่ดิ้นรนนะครับเป็นผลกระทบในทางบวกที่เราจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนนะครับหรือว่ามีการแข่งขันแล้วก็จะประสบความสำเร็จให้กับตัวของเรานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตรวมถึงทีมงานด้วยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์นะครับปกปักรักษาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนทุกๆท่านประสบความโชคดีมีความสุข ได้รับชัยชนะ ตลอดไปเลยนะครับขอขอบพระคุณครับ